โอเคนะครับ ต่อนะครับ ตัวแปรหลังจากที่ disconnect เสร็จปุ๊บเราลองทดสอบดู save นะครับ save นิดหนึ่งแล้วก็ลองกลับไป refresh ตัว db exam หนึ่งว่ามัน error ไหมเนี่ย อ่า error ขอดูนิดนึง line ห้าสิบ db exam หนึ่ง อืม con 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 ขีด close ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ๋อตายแล้ว อยู่นอกวงเล็บ ต้องเอามานอกวงเล็บ ไปปิดตั้งแต่ตอนแรกก็จบกัน อย่าลืมนะเอาไว้นอกวงเล็บ เพราะตัวนี้วงเล็บของเรานี่มันวนอยู่ตลอดสำหรับ for each ไปปิดก่อนมันก็ error อ่ะ refresh หนึ่งที อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ยัง return ผลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย โค้ดของเราก็จะดู clean ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โค้ดของเราก็จะดู clean ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเห็นละโอเคนะครับ เดี๋ยวเราอ่าพืชเราจะมาทำตอนนี้เราโอเคพอสมควรละนะครับ step ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆ ทยอยทำตัว new record ตัว delete นะครับ แล้วก็ตัว edit นะครับเรามาดูที่ new record ก่อนละกันนะครับ new record เนี่ย ตอนนี้เรากดเข้าไปเนี่ยยังลิงก์ไปแล้วยัง error อยู่เพราะเราไม่ได้สร้างไฟล์ new record ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราคลิปนี้น่าจะสร้างหน้ากากของ new record ขึ้นมาก่อนได้นะครับเดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ record ของเราเราก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ new ไฟล์ใหม่แล้วก็ save นะครับ ชื่อว่า new record new rec php โอเค save ไปนะครับ ทีนี้ผมก็ขี้เกียจการไหลข้างบนมันละนะครับ ก็ก๊อปมาเลยหัวมันไปไว้ใน new record ตัวนี้มาแล้วเราก็ใส่ใส่เข้าไปอ่าโอเคนะครับขยับขึ้นมาสักนิดนึงคอนเทนเนอร์เราจะอ่าไม่เป็นไรคอนเทนเนอร์อยู่อันแรกได้ปุ๊บนะครับ เราจะทำการสร้างตัวฟอร์มขึ้นมาสักตัวหนึ่ง อันนี้เราใส่ เอช สาม ขึ้นมานิดหนึ่งก่อนก็ได้ว่า เป็น head please in Put information โอเคนะครับเซฟไว้ก่อน ลิงก์เราก็ไปละเนาะมีละขึ้นมา fetch input function แต่ว่ายังไม่มีอะไรนะครับ เอาลิงก์มาละนะครับ เราก็จะทำการใส่ฟอร์มทำการใส่ฟอร์มเนาะ ฟอร์มนี่ก็ใช้แบบง่ายๆนะครับถือเป็นการทวนฟอร์มไปด้วยเนาะเรามีฟอร์ม ฟอร์มปิดเปิดนะครับ มีฟอร์มมันนะครับ ตัวฟอร์มตัวนี้เราก็จะมีอยู่ สอง ส่วนเนาะครับ ส่วนที่เป็น action นะครับ กับส่วนที่เป็น method นะครับ ตอนนี้เรายังเรายังไม่ใส่แล้วกันนะครับผมใส่ class นะครับ class form horizontal นะครับ class form horizontal ตัวนี้ก็ทำให้ฟอร์มมันเป็นแนวตั้งนะครับโอเคนะครับเซฟไว้ก่อน จากนั้นผมก็จะทำการใส่ div ใช่ไหมครับ เราจะใช้ div คุมนะครับ div คุม div คุมตัวฟอร์มทั้งหมด ฟอร์มเราก็จะมี input อยู่แค่ สอง อันแล้วกัน ก็จะมีชื่อกับชื่อกับตัวอีเมลนะครับ ชื่อกับอีเมลใช่ไหมครับ ชื่อกับอีเมลมีชื่อกับอีเมล ตัว ไอ ดี นี่เราเป็น auto นะครับ เป็น auto ตัว div ตัวนี้เราก็มีชื่อกับตัวเมลนะครับ ตัวแรกเราก็จะเป็น label นะครับ label เราก็จะใช้เป็น name เราค่อยมาใส่ตัวนั้นที่หลังนะครับ แล้วเราก็จะเป็น input นะครับ type เท่ากับ text นะครับ type เท่ากับ text นะครับ name ผมให้เป็นเท่ากับ f name โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ placeholder สักนิดหนึ่งนะครับ placeholder ก็ please input your name โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ตัวตัวตกแต่งที่หลังนะครับ จากนั้นผมก็ก๊อปไปเลยแปะลงใน div ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนึงก็ email นะครับ email semicolon นิดนึงก็ได้ please input your ตัวนี้เราก็ว่า email นี่ก็ได้นะครับ at xxx.com ให้ placeholder แบบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นผมค่อยๆตกแต่งตัวตัวตัว Bootstrap นะครับ ตอนนี้หน้าจอผมก็จะฟอร์มก็จะกากๆนิดหนึ่งค่อยๆทยอยใส่ตัว ซี เอส เอส ของ Bootstrap เข้าไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว div ตัวนี้ผมก็ใส่ class form ขีด group ใช่ไหมครับ form group ของเราเข้าไป ใส่เข้าไปที่ class ที่ div ตัวบนสุดนะครับอ๋อจึงโอเคนะครับ หลังจากนั้นตัวตัว input ผมก็ใส่ตัว class เพิ่ม ก็เป็น form control ใช่ไหมครับ form control โอเค control ตัว form เขานิดหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เซฟไปนะครับ ก็ลองดูปึ๊บอ่าตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ตัวตัวไอ้ grid system เนาะเรายังไม่ได้ใช้ grid system เลย ใครจะลองใช้ grid system ก็ก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำฟอร์มเป็นตัวอ้าวลืมอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่ง div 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 class ใส่ class อะไรก็ได้นะครับ form group form ขีด group โอเค เสร็จปุ๊บก็ใส่ตัว input เป็นปุ่มเนาะ type เท่ากับ submit นะครับ แล้วก็ name เป็นเท่ากับ submit ไปแล้วก็ class ใส่ class button ให้เขานิดหนึ่งนะครับ เท่ากับ btn ใช่ไหมแล้วก็ btn สีเขียวผมก็จะเป็นขีด primary สีน้ำเงินนะครับ เสร็จปุ๊บก็ปิด ต่อไปก็จะเป็น input type ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ reset เอาไว้ reset form ก็คือเคลียร์ค่าต่างๆนะครับ ในฟอร์มผมก็ใส่ class เป็น btn แล้วก็ btn ขีด warning ก็ได้ สีส้มๆนะครับ save refresh เดี๋ยวนิดนึง input นะปิดแท็กไปปิดจึ๊บสีแปลกๆอ๋อนี่ปิดปิดโอเคครับผมอ่าแล้วก็จะมีอ่าสองอันนะครับมีปุ่มขึ้นมาสองอัน อันนี้เป็นเป็นยังไม่ได้ใส่ grid นะครับ เดี๋ยวเราสามารถที่จะใส่ grid system ขึ้นมานะครับ ให้มันขยับตรงนี้เป็นสอง สิบ ก็ได้ เหมือนที่เราเคยใส่กันใน lab นะครับสอง สิบ ก็ได้ตอนนี้เอาฟอร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา back กลับไปดูนิดนึงทีนี้เราก็พอคลิกมาปุ๊บทีนี้เราก็จะเป็นการเป็นหน้าฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูล พอกด submit นะครับตอนนี้เรายังไม่ submit พอกด submit เราคาดหวังว่ามันจะ insert data แล้วก็กลับไปยังหน้าหน้าหน้าตัวหน้า D B Exam อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ